สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่บริเวณพื้นที่ของ สถานีรถไฟฟ้ากำแพงเพชรนะฮะตรงนี้นี่ก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้า MRT นะครับ ตรงด้านนี้ที่ผมยืนอยู่นี่ก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วโดยสารนะตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็น ตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัตินะครับส่วนทางด้านฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นจุด ที่ซื้อกับทางพนักงานประจำสถานีนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำคลิป รีวิวการเดินจากสถานีรถไฟฟ้ากำแพงเพชรนะฮะเพื่อจะไปยังบริเวณจุดทางออกที่1นะครับเนี่ยตรงด้านหน้านี่เขาเขียนทางออกที่1แล้วก็ทางออกที่3นะทางออกที่1นี่รู้สึกว่าจะไปทางถนนกำแพงเพชร2นะครับส่วนทางออกที่3นี่ก็รู้สึกว่าจะไปทาง ตลาดอตก.นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะใช้บริเวณจุด ทางออกที่1นะฮะ ก็จะไปบริเวณพื้นที่ของถนนกำแพงเพชร2หรือจะมีที่ตั้งของสถานที่สำคัญนะครับก็คือทางด้านของตึกแดงจตุจักรนะครับตึกแดงจตุจักรเนี่ยก็จะเป็นแหล่งพวกขายสินค้าพวกไอเทมของวินเทจของเสื้อผ้าแฟชั่นต่างๆมากมายนะจะมีพวกวัยรุ่นไปเดินกันพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมจะใช้บริเวณ ทางบันไดเลื่อนตรงนี้นะฮะแล้วก็จะ ใช้บริเวณจุดทางออกที่1นะครับ จริงๆเนี่ยก็จะมีทางออกที่1ทางออกที่3แล้วก็จุดของทางออกที่2นะครับทางออกที่2เนี่ยจะไปทางตลาดนัดจตุจักรนะครับ ซึ่งในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีสินค้ามาขายกันอย่างมากมายนะฮะนี่ครับทางลัดไปสวนจตุจักรครับเนี่ยจะเดินผ่านจุดของ เมโทรมอลล์แล้วก็จะใช้บริเวณจุดทางออกที่2เพื่อไปตลาดนัดจตุจักรนะครับ ส่วนจุดหมายปลายทางของเราเนี่ยก็คือบริเวณทางออกที่1นะครับเนี่ยจะใช้บริเวณจุด บริเวณด้านนี้นะฮะเนี่ยพอจะมีแผนที่พิกัดบอกนะครับ นี่ครับบริเวณทางออกที่1นะครับ แล้วก็มาทางด้านฝั่งซ้ายนะครับ ทางออกที่1เนี่ยครับ ใช้ทางบันไดเลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับ เพื่อจะไปทาง ตึกแดงจตุจักรนะฮะ ส่วนทางออกที่3เนี่ยก็จะไปทางตลาดอตก.นะครับตลาดอตก.นี่ก็รู้สึกว่าจะขายพวกสินค้าเกี่ยวกับ สินค้าเกี่ยวกับทางการเกษตรนะฮะ เนี่ยครับก็มาแล้วครับจุดของบริเวณทางออกนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ของถนน กำแพงเพชร2นะฮะ นี่ครับด้านหน้านี่ก็เป็นถนนแล้วนะครับ วันนี้นี่ก็มีแดดพอสมควรนะครับ นะครับวันนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปเนี่ยก็เป็นช่วงวันสุดสัปดาห์นะเป็นวันเสาร์นะฮะ นะครับเดี๋ยวเดินเลาะไปเรื่อยๆก็จะถึงบริเวณจุดของตึกแดงจตุจักรนะครับ ตรงด้านนี้นี่ก็จะมีพวก ขายเป็นพวก ชามภาชนะแล้วก็เป็นพวกแจกันต่างๆนะก็จะมีลวดลายสวยงามนะครับ เป็นสินค้าเกี่ยวกับพวกของใช้นะครับของประดับบ้านนะครับ เนี่ยรูปปั้นนะครับที่เอาไว้ตั้งบริเวณภายในบ้านนะครับเพื่อความสวยงามนะครับหรือจะตั้งบริเวณด้านหน้าก็ได้นะฮะ นะครับบรรยากาศในช่วงเวลาประมาณ เที่ยงนะครับตอนนี้เป็นช่วงเวลาประมาณ 12:06 น.นะครับ ก็เป็นคลิปการเดินจากสถานีรถไฟฟ้า MRT กำแพงเพชรนะครับ เพื่อจะไปทาง ตึกแดงจตุจักรนะครับซึ่งเป็น แหล่งรวมพวกสินค้าแฟชั่นแล้วก็สินค้าวินเทจของเก่าที่น่าสะสมต่างๆมากมายนะครับเดี๋ยวเดินเลี้ยวซ้ายนะครับ ด้านหน้านี่ก็จะมีสะพานลอยคนเดินข้ามด้วยนะครับ ก็จะผ่านพวก ร้านขายของมากมายนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของสะสมของแต่งบ้านพวกนี้นะฮะ พวกเฟอร์นิเจอร์นะครับมีหมดนะฮะ นี่ครับก็ถึงแล้วครับจุดของตึกแดงจตุจักรนะฮะ สังเกตแล้วว่าที่เขาเรียกกันตึกแดงนะก็เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีพวก สีแดงเนี่ยแซมเข้ามานะครับก็จะ ปนสลับกับพวกสีเทานะครับนะครับ ก็เลยถูกขนานนามว่าตึกแดงจตุจักรนะครับซึ่งก็ เรียกตามสีของตึกนะครับที่จะมีสีแดงเนี่ยมาเจือปนหรือว่าปะปนนะครับ ด้านหน้านี่ก็จะมีพวก ขายอยู่พอสมควรนะทั้งพวก ของกินของใช้หรือว่าของประดับต่างๆนะฮะ เนี่ยพวกของวินเทจของเก่าๆของสะสมนะครับเขาก็ เอามาตั้งวางขายกันพอสมควรนะครับ นี่ยังไม่ได้เข้าไปด้านในนะนี่ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ด้านนอกนะฮะ ส่วนด้านนี้นี่ก็จะเป็นพวกน้ำส้มน้ำลำไย น้ำกระเจี๊ยบพวกนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้นี่ก็จะเน้นขายพวก ของกินหรือว่าเครื่องดื่มต่างๆนะฮะ เนี่ยก็บริเวณทางเข้าด้านหน้านี่จะอยู่ตรงด้านนี้นะครับ สำหรับทางเดินเข้าไปยังตึกแดงจตุจักร ก็สำหรับคลิปนี้นี่ผมก็คงจะถ่ายคลิป ให้เห็นกันแค่บริเวณจุดด้านหน้านะครับก็เป็นการเดินจาก บริเวณพื้นที่ของ สถานีรถไฟฟ้า MRT กำแพงเพชรครับมายังจุดของตึกแดงจตุจักรนะครับ ก็จะใช้บริเวณจุดของทางออกที่ 1 นะครับ ซึ่งเขาจะเขียนว่าถนนกำแพงเพชร 2 นะครับแล้วก็เดินเรื่อยมาแล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายครับ เดินระยะทางเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่เกิน 200 เมตรนะครับก็จะถึงแล้วนะครับ เนี่ยตึก จะจุดของตึกแดงจตุจักรครับตั้งอยู่ บริเวณใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้ากำแพงเพชรนะครับใช้บริเวณจุดทางออกที่ 1 นะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเวลาประมาณเที่ยงนะครับ ก็เป็นคลิปรีวิวการเดินทางง่ายๆครับเป็นการเดิน แบบระยะทางไม่ไกลมากครับจากสถานีรถไฟฟ้ากำแพงเพชรมายังตึกแดงจตุจักรนะครับ เอาครับสำหรับคลิปการเดินทางนะครับก็เป็นการเดินเท้าครับจากสถานีรถไฟฟ้า MRT กำแพงเพชรนะครับมายังบริเวณพื้นที่ของตึกแดงจตุจักรก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ